สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พบกันกับช่องยายแหววตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหววสิพาพี่น้องมาคั้นส้มผักกาด ผักกาดที่คั้นก็คือผักกาดเขียวยักษ์ค่ะ ผักกาด ยายแหววก็สิมานำเสนอวิธีคั้นส้มผักกาดให้พี่น้องได้รับชม ก่อนเฮาสิคั้นส้ม เฮาก็มาผึ่งแดดจักหน่อยค่ะพี่น้อง ผึ่งแดดพอให้ก้านของเขายุบลงจักหน่อย เวลาเฮาไปคั้น มันก็จั่งสิบ่มุ่นบ่แตก ค่ะ เฮาก็ตากแดดไว้ประมาณจัก 30 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเฮาสิตากแดด เฮาก็แกะกาบผักกาดออกจากเหง้า ออกจากต้น แบ่งออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันจั่งสิบ่ซ้อน มันจั่งสิบ่หลบกัน ยอดมันก็สิบ่ คันเฮาบ่แกะออกจั่งซี้ ยอดทางในมันสิบ่โดนแดดค่ะพี่น้อง ผึ่งไว้จัก 30 นาที หรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างหลาย เอาแค่ 30 นาทีละค่ะพี่น้อง ถ้าแดดจัด เฮาก็จั่งนำไปคั้นส้มในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เฮาเอาผักกาดผึ่งใส่แดดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น พอดีพอดี คั้นส้มผัก ขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีพอดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงว่ามันสิมีหยังแหน่ค่ะ อย่างแรกก็คือเกลือ อย่างที่สองก็คือน้ำตาล อย่างที่สามก็คือผงนัว น้ำตาลก็สิได้ใส่นั่นก็คือว่า ยายแหววลงคลิปไป มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่า คั้นส้มผักกาดก็ใส่น้ำตาลบ่คะ ว่าซั่น เพิ่นว่า คือว่าเฮาใส่น้ำตาลเนี่ย มันสิเพิ่มรสชาติเข้มข้นกว่าเดิมกว่าเก่าค่ะพี่น้อง โบราณเพิ่นก็บ่ได้ใส่ดอก แต่ผงชูรสเพิ่นก็บ่ได้ใส่ แต่ว่านี่ก็เพิ่มรสชาติให้มันมีรสชาติกลมกล่อมกว่าเก่า เกลือนี่เฮาก็เอาเกลือต้ม เกลือบ้านเฮาล่ะค่ะ บ่แม่นเกลือไอโอดีนเด้อค่ะ เกลือไอโอดีนนั่นมันคั้นส้มผักมันสิเน่า มันสิบ่เป็น เอาเกลือบ้านเฮา เกลืออีสานบ้านเฮาล่ะค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผักกิโลครึ่ง กิโลหนึ่งกับครึ่งโล ใส่ไปเลยเกลือ 3 ช้อน อันช่วงนี้เฮาบ่ทันได้ 4 ช้อน ช่วงนี้ขั้นตอนแรกนี่คือเฮาสิคั้น คั้นให้มันยุบลง ให้มันอ่อน มันนิ่มลงไป เฮาจั่งนำไปล้างค่ะ มือนี่กะยายแหว๋วก็ล้างสะอาดนั่นละ เอาแบบสดๆ เอามือสดๆล่ะค่ะ บ่ต้องใส่ดอกถุงมือ ยายแหว๋วบ่ถนัด นวดไป นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าผักมันสินิ่ม ทุกตอนทุกใบ ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นวดใส่เกลือไปเรื่อยๆ คั้นเหน็ก เอาอุ้งมือเฮานี่เหน็กกดลงไป เฮาก็บ่หาแต่ใช้กำลังหลายดอก แค่เฮากดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิอ่อนสินิ่มเองค่ะพี่น้อง นี่คือวิธีคั้นส้มผักกาด สูตรแม่ยายแหว๋ว ผักกาดที่นำมาคั้น ก็คือผักกาดเขียวยักษ์ บ้านพี่น้องก็สิเอิ้นผักกาดพันธุ์ใด ยายแหว๋วก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าบ้านยายแหว๋วมันเอิ้นผักกาดพันธุ์ยักษ์ พันธุ์ใหญ่ ผักกาดก้านเปก้านใหญ่ๆล่ะค่ะ ว่าอันนี้คือวิธีคั้นส้มผัก มันบ่แม่นวิธีดองผักกาด ดองผักกาดนี่มันก็สิไปอีกสูตรหนึ่ง เฮาก็สิบ่ได้มาขยี้ มาเหน็ก มาคั้น มาบีบ มานวดจั่งซี้ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้บ่ใส่ข้าวเหนียว ถ้าใส่ข้าวเหนียวเนี่ยมันสิมีรสชาติเปรี้ยวเร็ว กินบ่ได้โดน กินบ่โดนมันก็เปรี้ยว มันก็สิส้ม มันบ่ได้กินโดน คันเฮาเอาสูตรบ่ได้ใส่ข้าวเหนียว มันก็สิได้กินโดน ผักมันก็สิบ่เปรี้ยวเร็วเกินไป มันก็สิเปรี้ยวพอดีพอดี เวลาเฮาเก็บเข้าตู้เย็น เฮาก็ได้กินหลายมื้อหลายเดือนไป เพราะว่ามันสิบ่โสดไว โสด คำว่าโสดก็คือมันเปรี้ยวเกินไปล่ะค่ะพี่น้อง ใกล้สิได้แล้วเด้อบาดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ผักกาดที่เฮาไปผึ่งแดดผึ่งลมให้มันนิ่มมันอ่อน เวลาเฮามาคั้นจั่งซี้มันก็สิบ่มุ่น ถ้าเฮามาคั้นสดๆ นี่มันสิมุ่นไปเลยเด้นี่ นี่ กาบมันนี่สิบ่เป็นชิ้นจั่งซี้เด้ มันสิบ่เป็นชิ้นจั่งซี้ อันนี้มันสินิ่ม เวลาเฮามาคั้นใส่เกลือมันสินิ่ม คันเฮาเฮ็ดสดๆ นี่มันสิมุ่นไปเลย เฮาก็คั้นให้มันได้ เวลาเฮาไปคลุกใส่เกลือใส่เครื่องปรุง มันจั่งสิมีรสชาติ มันจั่งสิเข้าเครื่อง เรียบร้อยเด้บาด ขั้นตอนต่อไปยายแหววสิเอาลงล้างเด้บาดค่ะ ค่ะ ก็ล้างจักสามน้ำค่ะพี่น้อง ล้างให้ได้สามน้ำเด้อค่ะเด้อ ล้างให้มันสะอาด ให้มันออกน้ำหึม น้ำเฟื่อน น้ำขมของผัก เวลาเฮาใส่เครื่องมันก็สินัว มันก็สิเข้าเครื่องปรุงได้ง่าย นี่คือน้ำแรกเด้อค่ะ แล้วก็ปั้นให้มันหมาดๆ นี่ล้างน้ำแรก วิธีล้างน้ำแรก ยายแหววก็ลงคลิปคั้นส้มผักกาดไปหลายคลิปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งไปรับชมให้แหน่เด้อค่ะ คลิปผู้เฒ่าล่ะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิป ต่อไปก็คือน้ำที่สองค่ะ อันนี้คือน้ำที่สอง ล้างปั้นออกคือเก่า ต่อไปก็เป็นน้ำที่สาม น้ำสุดท้าย สูตรยายแหววก็ต้องล้างจักสามน้ำ เพื่อความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง หาลางเทื่อเฮาเอาผักกาดมาคั้นส้ม เฮาก็บ่ได้ล้างช่วงมันสดๆ เฮาก็มาล้างช่วงเฮาสิคั้นจั่งซี้ก็ได้คือเก่า ไหนๆ เฮาก็สิล้างคือเก่า ค่ะ นี่คือน้ำที่สามเด้อค่ะ น้ำที่สาม น้ำสุดท้าย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแม่ยายแหววเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ ก็ขอบคุณหลายๆ ไปคลุกใส่เครื่องปรุงเด้อบาดนี้ น้ำที่สามก็เรียบร้อยแล้ว เอาช้อนโต๊ะ ช้อนตักแกง กะปริมาณ 1 ช้อน ช้อนที่สองก็บ่ปานใดค่ะ ครึ่งช้อน เป็น 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวก็ 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ช้อนชา เป็นว่าเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ช้อนชา อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้คลุกเข้าใส่กันบาดนี้ คลุกไปเรื่อยๆ คือจั่งเฮานวดให้มันนิ่มนั่นล่ะ เฮาก็คลุก ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ซิมเบิ่งน้ำมัน น้ำมันคันได้นัวได้พอดี ก็คือโอเคค่ะ อย่างหลายมันก็สิจืดจักหน่อย เฮาก็จั่งเพิ่มเกลือลง นี่ยายแหววซิมเบิ่งมันก็สิพอดี พอดีค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำเลี้ยงเด้บาด น้ำเลี้ยงส้มผัก เขาเอิ้นน้ำเลี้ยงส้มผักค่ะ เฮาก็ใส่พอดีมัน เวลาเฮาข่มแล้วมันสิท่วมหลังมือไหมค่ะพี่น้อง นี่เฮาเหน็กลงจั่งซี้ มันสิท่วมหลังมือเด้อค่ะพี่น้อง นี่ มันสิท่วมจั่งซี้ สิพอดีเลยค่ะนี่ เอาน้ำใส่แล้วก็นวดให้มันเข้ากันกับน้ำคือเก่า นี่คือวิธีคั้นส้มผักกาดสูตรยายแหวว เฮาเหน็กไว้จั่งซี้ เวลานั้น ถ้าเฮาบ่ไว้จั่งซี้ เฮาก็เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นค่ะ ส้มผักแม่ยายแหววก็สิแล้วเรียบร้อยพอดีค่ะ